สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่าย วันที่ 17 มิถุนายน 2567 นะคะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะคือการเจาะเด่นแต่ละรอบพี่น้องก็คือสูตรวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะพี่น้อง ถ้า FC ไม่ชอบให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 16 ก่อนนะคะว่า เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 16 นะคะพี่น้องค่ะใจให้เด่นรอบเช้า 3 และ 9 เด่นรอบบ่าย 0 และ 6 นะคะทุกคนรอบเช้ามา 8 1 6 6 3 นะคะเข้าคู่ตัวเด่น 6 3 3 6 พี่น้องค่ะ8 1 6 มาเลขเด่นประจำวันนะคะรอบบ่ายนะคะจะให้เด่น 0 และ 6 มา 6 8 4 6 8 นะคะเด่นมา 6 คู่ 6 8 ใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ FC ทุกท่านค่ะทีนี้เรามาต่อวันที่ 17 นะคะว่า FC จะชอบหรือเปล่านะคะมาดูนะคะวันที่ 17 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้นะคะรอบเช้าใจจะได้อยู่ที่ 5 และ 3 เนาะพี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกคน 5 ค่ะ 5 6 5 4 5 7 5 2 5 3 5 1 นะคะ 3 ค่ะทุกท่าน 3 6 3 4 3 2 3 7 3 1 3 8 นะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 6 และ 4 นะคะทุกคน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 6 5 6 3 6 7 6 2 6 8 69นะคะ4ค่ะพี่น้อง46 45 43 42 47 48นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ทีนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ53 64 56 54 53 3ค่ะ36 34 6กับ4รอบบ่ายนะคะ65 63 46 45 43นะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนก็อย่าลืมไปกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคนทีนี้นะคะ ใจจะพาทุกท่านมารับชมเลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันก็คือ22และ77นะคะ2กับ7นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนะคะใจลืมปิดเน็ตพี่น้องมีข้อความรบกวนนะคะมาดูนะคะรอบเช้าเด่นอยู่ที่5และ3เด่นประจำวันอยู่ที่2และ7เรามาดูค่ะทุกคน5ค่ะ52 57วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนค่ะ3ค่ะ32 37 6กับ4รอบบ่ายและ2กับ7เด่นประจำวันเป็น62 67 4ค่ะ42 47ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักบ่เนาะพี่น้องเนาะ มักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องขาบ่มักก็ผ่านได้คือเก่าค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะถ้า FC ท่านไหนชอบก็ใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกท่านถ้าใครไม่ชอบก็ให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องขา ค่ะทุกท่านขาสำหรับแนวทางหุ้น ฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ